กรุณาให้เกียรติสละเวลา มาเป็นการผู้กำกับในการดำเนินการต่อเลยครับ
เริ่มจากท่านแรกนะครับก็ที่ผมได้นำเรียนไปแล้ว พันตำรวจโทจิรพันตำรวจโทพระสิทธิ์เหลาทองสารวัตรตรวจคนเข้าเมือง
ต่างนะครับในเรื่องของความมั่นคงเรื่องของความสงบเรียบร้อยต่างๆเนี่ยมันก็เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างทางจังหวัดก็ดีนะครับทางตรก็ดีขณะเดียวกันก็ได้ภาคประชาชนเข้ามาซึ่งภาคประชาชนหลายท่านก็ก็อยู่ในแวดวงนะครับที่เรา ก็อาจจะมีในเรื่องของความเคลื่อนไหวรายงานไปก็ผู้บัญชาก็นิดๆนะครับก็นำเรียนท่านยกตัวอย่างเช่น ก็นำเรียนชี้แจงไปเมื่อสัปดาห์แต่ที่บอกว่าไกลคือกระบวนการที่จะเกิดมันนานนะครับและเรื่องสุดท้ายอันนี้อาจจะจะตรงฉลองรัฐของเราที่ว่ามันจะไปถนนเชิงอะไรต่างๆมันก็เกี่ยวข้องกับพวกเราอีกใช่ไหมทั้งการจราจรมาไวขึ้นน้องจงน้องจอกออกอะไรบน ไอ้คนขับรถบอกให้นายทำไมรู้ทางอ้อมไม่นะเส้นทางสะพานออกน้องจอกอะไรเงี้ยเส้นทางตกนะ ไประบบจังหวัด เริ่มจากทางน้องจิมพีเป็นบางน้ำเปรี้ยวแปดริ้วนะ เห็นจังหวัดอย่างนี้โอ้โห เส้นก็เป็นวาระ วงนำเรียนทำก้าวหน้าในเรื่อง
ใน กองกับ ออกไปตามโรงเรียนต่างๆเนี่ยลูกๆหลานๆพวกนี้ก็เป็นตัวช่วยอีกทางหนึ่งในการที่จะช่วย นะครับและอันนี้นะครับต้องขอบคุณท่านกตตร
ทำแบบทดสอบผจญภัยออนไลน์ที่พวกเราผมลิงก์ให้ วันนี้ขอเพียงท่านรู้ถึงว่าคุณจะพรั่งพรู
ตรวจนะครับแล้วก็มีการตั้งจุดตรวจวัดแอลกอฮอล์นะครับ
เหมาะที่สุดเพราะใช้เวลาเดินทาง ไม่เยอะสองราคาไม่แพง
ได้ให้พลาสติกอะไรพวกนี้ฮะ เอ่อ